ขอบคุณออเดอร์นะคะ พรุ่งนี้จะส่งให้นะคะ เป็นข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ ใครอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ อย่างเช่น อันนี้เขตชุนชอนนะคะ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมานะคะ เจอคำถามอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ไปฝึกได้ค่ะ อันนี้ทำสถิติให้นะคะ สิบ ข้อที่ออกบ่อยที่สุดนะคะ แปลไทยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ข้อที่ออกบ่อยนะคะ ก็มีแปลไทยให้ด้วยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขตชุนจรชุนชอนนะคะ เดี๋ยวหมิวทำคลิปเสียง เดี๋ยวหมิวจะทำคลิปเสียงลงให้นะคะ ทั้งช่องแดง ช่องฟ้า ช่องดำนะคะ ถ้าเข้าไปในช่องแดงนะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ ไปเลือกที่ playlist ค่ะ แล้วก็เลือกเขตชุนชอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมิวจะทำคลิปเสียงลงให้ค่ะ หมิวก็เอาข้อมูลในนี้แหละค่ะ ไปทำคลิปเสียงให้แล้วก็ฝึกฟังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นข้อสอบที่เพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมานะคะ เจอคำถามอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้เดือน เจ็ด นะคะ เดือน เจ็ด ไอ้วันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เขตนี้จะน้อยเนาะ แต่ว่าก็เอาไปดูนะคะ แล้วก็ฝึกได้ค่ะ เอ่อ อันนี้เนาะ อัน อันนี้ก็จะมีแปลไทยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ หมิวก็จะ highlight point ให้นะคะ highlight point point ให้ เห็นไหมทึบๆนะคะ มันจะแยกออก อันนี้โปร่ง อันนี้ทึบๆนะคะ คือ highlight point ในโจทย์นั้นๆให้นะคะ ก็ไปฝึกซ้อมได้นะคะ ลุยนะคะ ใครอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆ เอาไปฝึกซ้อมนะคะ ทักมาหาหมิวได้ค่ะ หรือไป หรือไปดูเพิ่มเติมได้ที่บ้านแดงได้นะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีหมิวทำคลิปเสียงลงให้เยอะมากๆเลยค่ะ ไปเลือกดูที่ playlist ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พรุ่งนี้หมิวจะส่งให้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ